เปลี่ยนโลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตดีๆ
หลายองค์กรมักจะมุ่งการทำ CSR ออกสู่ภายนอก เช่นการไปบริจาค การให้ทุนเด็ก หรือการทำงานชุมชน แต่ที่จริงแล้วปัจจัยสำคัญของ CSR นั้นมักจะเกิดขึ้นจากภายในก่อน เช่นการดูแลพนักงานของตนเอง
ผลิตภัณฑ์ดี องค์กรดี ก็ต้องมาจากพนักงานที่ดี ดังนั้น พนักงานจึงเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มแรก ๆ ที่บริษัทจะต้องเข้าไปดูแล ให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข
เพราะคนที่จะมีสุขภาวะหรือว่าความ ความเป็นสุขนะสภาวะที่เป็นสุขจริงๆเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าสุขภาพทางกายอย่างเดียวหรือทางใจอย่างเดียวใช่ไหมครับมันมีคำว่าสังคม ไอ้ตัวสังคมนี้ต่างหากนะครับที่สำคัญหมายถึงว่าคุณต้องส่งผ่านตัวเองไปอยู่ในสังคมหรือสร้างสังคมที่ทำให้ไอ้กายใจมันอยู่ด้วยกันได้แต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะไปถึงอีกจุดหนึ่งที่ผมเรียกว่าความดีคือ จิตตปัญญาคือวิธีคิดแนวคิดทัศนคติต่อการใช้ชีวิตการอยู่ในโลกอยู่ในสังคมที่มันต้องเปลี่ยนไปหมดเลยจากที่เคยเห็นว่าชีวิตฉันมีแค่ตัวฉันครอบครัวฉันอาจจะต้องไปถึงสังคมหรือองค์กรที่ฉันอยู่มันส่งผ่านกันจากคนสู่สังคมแล้วก็สู่สิ่งที่เรียกว่าการยกระดับจิตใจตัวเองครับ
การสร้างสุขในองค์กรเพื่อให้พนักงานและทุกส่วนทำงานอย่างมีความสุขนั้น นอกจากการดูแลสวัสดิการ สิทธิการทำงานในขั้นพื้นฐานตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว ภายใต้แนวคิดในการสร้างสุขภายในองค์กร ในหลายองค์กรที่เห็นความสำคัญของการดูแลพนักงานให้มีความสุข ก็มีรูปแบบการดูแลเอาใจใส่พนักงานที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับแนวคิดผู้บริหาร วัฒนธรรมองค์กร ดังเช่นที่บริษัท แพรนด้า จิวเวลรี่ จำกัด ภายใต้ความมุ่งมั่นที่จะให้ที่ทำงานเป็นบ้านหลังที่สองของพนักงานกว่า สามพัน คนที่เข้ามาทำงาน ซึ่งควบคู่ไปกับการดูแลเรื่องมาตรฐานการทำงาน การให้โอกาส ให้ความเท่าเทียม ที่นี่ยังมีการเอาใจใส่จัดสภาพแวดล้อมการทำงาน และการดูแลชีวิตช่วงพักให้ตรงกับความต้องการของพนักงาน รวมถึงการช่วยดูแลคลายความกังวลของพนักงานที่มีลูกเล็กๆ การส่งเสริมสุขภาพให้มีการออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายหลังจากนั่งทำงานไปนานๆบ้าง การดูแลเอาใจใส่พนักงานด้วยความห่วงใยทำให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข พร้อมส่งต่อความสุขลงไปในชิ้นงานหรือบริการที่ทำรวมถึงสังคมด้วย
เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกที่ว่าเราทำให้เขาเนี่ยเข้ามาถึงแล้วเนี่ยมัน มันมีบรรยากาศเหมือนเป็นบ้านที่สองเนี่ยนะฮะมันก็ดีด้วยกันทุกฝ่ายทั้งพนักงานก็มีความรู้สึกดีนะฮะแล้วของที่เราได้ก็ดี นะฮะ
อีกตัวอย่างหนึ่งของการดำเนินธุรกิจที่มีความรับผิดชอบต่อพนักงาน คือ บริษัทไทยประกันชีวิต ซึ่งควบคู่ไปกับการดูแลปัจจัยพื้นฐานให้พนักงานอย่างเป็นธรรม เพื่อให้พนักงานได้ทำงานอย่างมีความสุข และเข้าถึงหัวใจของคุณค่าของการทำงาน บริษัทได้มีการปลูกฝังและส่งเสริมให้พนักงานเห็นคุณค่าชีวิตและความรัก ตลอดจนมีการจัดอบรมให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจต่อเนื่อง เพื่อให้พนักงานตระหนักถึงคุณค่าของงานที่ทำว่าเป็นมากกว่าการขายประกัน ซึ่งเมื่อทุกคนเห็นคุณค่าของงานที่ทำก็จะมีความสุขและมีความภูมิใจในการทำงาน
เรามองว่าในด้านของบุคลากรเนี่ยบุคลากรคือทรัพยากรขององค์กร เป็นทรัพย์สินแล้วก็เป็นทุนสำคัญของขององค์กร ที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนองค์กรให้เจริญเติบโตต่อไปอย่างมั่นคง ในส่วนนี้เรามองว่าบุคลากรเนี่ยเราจะต้อง เอ่อ ดูแลเขาเสมือนหนึ่งเขาก็คือสังคมอีกกลุ่มหนึ่งของขององค์กรนะคะก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องดูแลให้เขาอยู่ดีมีสุขถามว่าคุณคุณต้องดูแลคนทุกภาคส่วน คุณจะไปดูแลสังคม คุณจะไป บริจาคนู่นนี่เด็ก พนักงานคุณโบนัสก็ไม่ได้ เงินเดือนก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนี่มันก็คงคงไม่ไม่เหมาะสมนะ
เวลาพูดถึงความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กร ซึ่งในแนวปฏิบัติตามมาตรฐานสากลต่างๆ มีทั้งเรื่องสิทธิมนุษยชน การดูแลชุมชน สังคม การดูแลลูกค้า คู่ค้านั้นต้องยอมรับว่า คนที่จะทำหน้าที่เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนก็คือ พนักงาน ดังนั้น การสื่อสารและทำความเข้าใจให้พนักงานได้เข้าใจถึงที่มาที่ไปของเหตุและผล ในการไปดูแลสังคมภายนอกนั้นก็มีความสำคัญ
ถ้าเพื่อนๆถามว่าทำ CSR และมีประโยชน์อย่างไร หนูควรตอบยังไงดีคะ
ความสำเร็จขององค์กรนะครับขึ้นอยู่กับพนักงาน
เราเชื่อว่าพนักงานของเราเนี่ยถ้า happy มีความสุข มีรอยยิ้มที่ดี พวกเขาเองก็บริการลูกค้าได้อย่างดีทำให้ลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยมีความสุข
คืออย่าไปมองข้าม ความสำคัญของพนักงานของเรา อย่าไปคิดว่าเราจะต้องไปทำโครงการให้คนอื่น หรืออยู่ข้างนอก เราเริ่มข้างในก่อน เริ่มแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะขยายต่อข้างนอกอย่างไรเนี่ย นั่นก็คือ งานต่อไป
แต่ในขณะเดียวกันนะครับในกรอบของความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยตัวธุรกิจเองเขาก็เชื่อมโยงอยู่กับบริบทสังคมภายนอกด้วยเช่นกัน ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่ใจใครเลย นะฮะเราไม่ใส่ใจคนที่อยู่สังคมภายนอกเลยเราไม่ใส่ใจคนที่อยู่ในชนบทคนที่อยู่ในท้องถิ่นคนที่อยู่ในนู่นนี่นั่นเลยเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันจะทำให้ key to success หรือว่า factor ในการที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จเนี่ยมันหายไป เป็นไปไม่ได้ครับที่ธุรกิจเนี่ยนะฮะ จะอยู่ได้ในสังคมที่ล้มเหลว
แค่การดูแลให้พนักงานของคุณมีความสุขกับการทำงาน และให้เข้าใจว่า CSR เป็นหน้าที่ของทุกๆคน แค่นั้นพนักงานของคุณก็จะดูแลลูกค้า และดูแลสังคมมากขึ้นด้วยครับ
CSR เราทำได้
CSR คุณทำได้จากใจของคุณครับผม
เปลี่ยนโลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตที่ดี